มาแล้วนะแต้มโอ้โหตัวไซส์แค่นี้ เก็บไว้เป็นปลาหมายในกระชังก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว คัดปล่อยเอา ครับก็กราบสวัสดีนะครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand สายตกแบบ โง่ๆก็ สำหรับวันนี้นะฮะผมมาออกหมาย คลองเปรมประชากรนะฮะ แต่ไม่ได้ไปทางฝั่งเวิร์กพอยต์นะ มาทาง ฝั่งที่กำลังจะบรรจบกับคลองรังสิตนะฮะ ถ้าตรงไปนี่ก็ เข้า ชุมชนคลองเปรมแล้วนะ ตรงเข้าไปจะเป็นชุมชนใหญ่ ก็สำหรับวันนี้นะ เรามาออกหมายเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะ ได้ปลาอะไรบ้างแต่ที่เรามาตามหาวันนี้ก็คือเป็นปลานิลนะฮะ เป็นปลานิลคลองเปรมนะฮะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า สำหรับวันเนี้ย สายตกแบบโง่ๆจะได้ปลานิลกลับบ้านไหม โอเคก็ ถ้าเกิดนานาเพื่อนๆนะฮะชอบใจคลิปนี้ฮะก็ฝากนานาเพื่อนๆนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ โอเคครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงฮะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะ ผมได้ นำเหยื่อของนี่ครับต้นลำลูกกาฮะ สูตรหนึ่ง ผงชูรสนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ปลานิลคลองเปรมจะกินเหยื่อสูตรหนึ่งไหม แต่โดยส่วนมากนี่ก็ จากที่ตกมานี่ก็สูตรหนึ่งก็ถือว่าเป็นสูตรที่ดีนะฮะ ก็ปลากินก็ค่อนข้างหลากหลาย กินทั้งปลาเกล็ดปลาหนังเลยนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูกันฮะว่า สายตกแบบโง่จะได้ปลาอะไรมั่งกับหมายนี้โอเคครับไปลุ้นกันครับ หลิวลูกปลานิล มาอีกหนึ่งครับผมขังเป็นขวัญกระชังก่อน มาอีกหนึ่งครับผม มาอีกหนึ่งครับผม คือลงไปวัดได้เลย ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเลยตอนนี้ผมว่านะน่าจะเป็นอารมณ์นี้แน่เลย เก็บไว้นับแต้มก่อนโอ๊ย
ต้องทำปากกระชังกว้างๆจับโดนจับโดน
ใช่ครับคือผมไม่มีกระชังสายอย่างเขากระชังที่ว่าเป็นไอ้เนี่ย มีแต่แบบนี้ก็ สูตรมันตื้นนิดเดียว เอาขึ้นมาลอยๆเดี๋ยวก็จะตายทั้งหมดอีกพอเราจะปล่อยไม่ได้อีก เราตกเอาสนุกเลยในช่างนี้ เอ้ยขยับขึ้นมาหน่อย เอ้ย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 หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่ได้แดกกูหรอก
มาอีกแล้ว เห็นไหมนี่ ไปเริ่มขยับขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผม หน้าดินก็กิน หิวก็กินโอ้ยหนีก็ถอน โอ้ยโอ้ยหิววืด เดี๋ยวหน้าดินก่อนหน้าดินกินอยู่ โอ้คงสว่างเลย กินเลย ไอ้ก็กินไอ้ โอ้ ติดเปล่าไม่รู้ โอ้ ตัวนี้ไซส์ปลาเค็มนะ ได้อยู่ มาอีกหนึ่งครับผม นั่น หลุดไปแล้ว
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
มีสวิงไม่ใช้ เนี่ย เห็นป่ะ ไซส์เนี่ยน่ารักปะล่ะ
อย่าบอกนะว่าตัวแบบนี้หมดเลยในกระชัง
ถูกต้อง เรื่องจริงเอามาดูดิ มาอีกหนึ่งครับผม ครับตอนนี้ก็ นี่เรามีคนมาเที่ยวหาครับ นี่ครับน้องปุ๊กครับน้องปุ๊กมาเที่ยวหา มาลงเบ็ดด้วยนี่อันนี้เบ็ดน้องปุ๊กนี่ น้องปุ๊กมาลงกี่คันครับเนี่ย
สองคันนะครับ
2 คันนะฮะ คิดว่าจะเอาปลากลับบ้านสักกี่ตัว
ต้องขนใส่เลยพี่
โอ้ยมันอย่างนั้นเลยเหรอให้ตายเถอะโรบินคุณเห็นไซส์ปลาหรือยัง
ขนใส่สิบล้อเลย
โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกันต่อนะครับ เสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะ ดังมากเลยแหละไม่นิดนึงอ่ะ ก็เนี่ยฮะไปชมบรรยากาศกันต่อ นี่วันนี้มานะ ไม่ได้หวังงานหน้าดินเลยนะเอาหน้าดินมาตกเล่นๆนะ จริงๆตก3คันนะแล้วก็ของน้องปุ๊ก2คัน จริงมานั่งตกหลิว เล่น ก็มีผลงานอยู่ครับแต่อาจจะ ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กๆตัว2นิ้ว3นิ้วนะก็เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานตอนเลิกนะแต่คิดว่าน่าจะปล่อยหมดแหละน่าจะปล่อยหมด เฮ้ยโอ้โห ตายเลยแล้ว เฮ้ ตั้งแต่มายังไม่ได้ใช้สวิงเลยนะฮะตอนนี้ต้องใช้ฮะ นิวไซโล ดูครับ โอ้โห ปล่อยนั่งเหงื่อแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเล็กสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเก็บไว้นับแต้มก่อนเอาฮะ นับหนึ่ง ดำมิดเลย ไอ้ข้างอีกโอ้ยตายเถอะโรบิน โอ้ยน้ำตาจะไหล โอมสัตว์ โอ้โห เห็นไหม
ใต้
โอ้โหไม่ลง
มา
เฮ้ย เล่นทำไมเนี่ยถามว่าเล่นทำไมเนี่ยตัวแค่นี้ต้องใช้สวิงด้วย บวกหนึ่งครับผม
ทำไมมันมีไซส์นี้อย่างเดียวเลยวะ
นี่ไซส์นี้เลย หมายหนึ่งครับผม
นี่มันเหมือนปลาลูกปล่อย
ลูกเกิดเยอะโอ้โหพวกนี้ ลูกเกิดไอ้นั่นจะตาย
ประมาณ 4 เดือน เนี่ย
ถ้าไม่หมดซะก่อนนะ ไปแล้ว
เออ
เฮ้ยมีไซส์ครับมีไซส์ครับโอ้โหมีไซส์ครับดึงอยู่นั่นแหละดึงอยู่นั่นแหละ โอ้โหดึงหน่อยดึงหน่อยโอ้โหดึงเอาความสวยงาม เปล่าเลย ยกกระปิวแล้วไซส์เนี่ย บวกหนึ่งครับผม
แป้งแรงวะ
คันมันแข็ง
ขอ
บวกหนึ่งครับผม เราของเรามันไม่ได้คันอ่อน action มันเลยไม่ค่อยออก
ต้องผมต่อ
นี่ครับฝ่ามือเลยครับ มาอีกหนึ่งครับผม นี่ไซส์ฝ่ามือเลย ดู ไซส์ฝ่ามือเลยเนี่ยโหยป่ะ ไซส์ฝ่ามือเลยทีเดียวเรียบร้อยติดแล้ว ผมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย นี่เลย ปิวมาเลย โอ้โหเนี่ยอ๋อกินตกใจเลยบวกหนึ่งครับผม คือวันนี้จะมาตกลูกปลาไปปล่อยบ่อฮะ เปล่าเดี๋ยวก็ปล่อย ตอนนี้เก็บแต้มไว้ก่อนเก็บแต้มไว้ก่อน นี่ครับ เหยื่อน้าต้นครับ เหยื่อน้าต้นลำลูกกาเป็นไงเอามาจับฉีด ตกหลิว เดี๋ยวดูเป็นไงบ้างแต่ตอนเนี้ย ไม่ต้องพูดถึงนะเพียบลูกปลา มาอีกแล้วครับโอ้โหดูเด็กกินอ้วนปักเลยครับ แต่ดูตัวดิ ใหญ่กว่าเบ็ดนิดเดียว นาข้างๆได้ไซส์ ไอ้อะไรนะปลาเค็ม นี่
โอเค
ไซส์คัดครับ คัดทิ้ง คัดปล่อย
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
โอ้โหเยอะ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 เหมือนตัวใหญ่ เปล่า ดูดิครับ
นี่อะไรจ๊อ
มีแต่ไซส์แค่นี้จริงๆครับ สุดยอดเลย ข้างเหนือวะ โอ้ยโอ้โหตายแล้วกูโหดขนาดนั้นเลยเหรอใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยว ไม่น่าใช่นะ โอ้โหมันไปโดนอะไรมาวเนี่ย
โดนกัดวะ
เออว่ะ ไม่ใช่เบ็ดเข้าปาก แต่นี่โดนอะไรไม่รู้ โอ้โหนี่ขี่ขนาดนี้เลยอ่ะ สงสัยไปโดนกัดมาแน่เลยหรือว่าโดนงัดข้างโอ้โห ดูดิครับแผลนี้สุดยอดไม่รู้เห็นเปล่า แต่ไม่ใช่ฝีมือผมนะของผมเข้าปากอยู่ตัวนี้ปล่อยเลยแล้วกัน อุ้ย
เรียบร้อยอยู่ปะ
เป็นไงครับมาหนึ่งตัวครับส่วนของน้องปุ๊กก็มานะฮะมีไซส์ด้วยฮะ
โอ้แบตหมดพอดีเลยว่ะ หาเรื่องถ่ายวีดีโอซะหน่อย
ฮะ
แบตหมดอยู่ใช่ปะ
อยู่ว่า
ตัวเล็ก
เดี๋ยวโอ้โหของน้องปุ๊กไม่มาตัวโลกว่าเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวของผมเอาเก็บเข้ากระชังก่อนครับ ดูครับมาครับไซส์โลมาแล้วครับ
พอดีนะ
โอ้โหนี่มันฮะ เท่าไหร่ครับ
โลกว่าตัวนี้
ครับโลกว่าครับตัวนี้โลกว่านะฮะ
โอ้ใหญ่หน่อยยังไม่ได้
ถือว่าใหญ่นะครับตอนเนี้ย นี่ครับส่วนนี้ครับของผมครับ ก็ประมาณ40ตัวโลครับ40ตัวโล โหหน่อยนะครับน้องปุ๊กไซส์โล โอ้โหสุดยอดครับนี่ให้ญ่กว่าข้อมือนะฮะ
โอ
ข้อมือเด็กแรกเกิด
มามั่งเลยนะ
ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีเลยฮะ ไม่มีไซส์อื่นนอกจากไซส์นี้เลยฮะไม่มีเลยฮะ ไซส์นี้ล้วนๆนะ
อันนี้ไลฟ์สดอยู่พี่
เป็นถ่ายคลิปที่ ไม่มีเลยครับมีไซส์นี้จริงๆฮะ คือจะใช้ว่าคำว่าปลาเค็มก็ไม่พอนะฮะ ลูกเกิด เท่านั้นครับ ที่จะใช้กับเขาได้
แน่
มาแล้วครับไซส์ฝ่ามือครับ นี่ครับ ฝ่ามือเด็กแรกเกิดครับผม อีกหนึ่ง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ออกตอก มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ
หางแดงด้วยนะ
โอ้โหเป็นไงครับหางแดงเลยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับ ไซส์นี่
อีก4-5 เดือนนะพี่
ใช่ครับ นี่ผมโชว์ไซส์ฝ่ามือ เห็นไหมฝ่ามือ <laughs> ผมมาทำอะไรครับเนี่ย นี่มาแกล้งเด็กนี่เนี่ย สอนไว้ให้จำว่าตอนนี้ยังไม่ควรกินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไว้กินตอนโต ครับสำหรับตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของวันแล้วนะฮะก็ สำหรับคลองเปรมประชากรนะฮะในวันนี้นะฮะ ก็ จริงๆผมมาเน้นตกหลิวนะฮะ มาฝึกฝีมือหลิวนะฮะเสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะฮะต้องขอประทานอภัยด้วยฮะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนนมาก ก็ ผลงานก็ถือว่าโอเคครับสำหรับหลิวมือใหม่นะฮะก็ วันนี้ได้ผลงานพอสมควร ก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันว่าวันนี้ได้เท่าไหร่แต่ ผลงานวันนี้บอกเลยนะว่าปล่อยหมดนะ เพราะว่าปลาเล็กมาก ก็จริงๆก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมันเอาไปทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะปล่อยทั้งหมดเลยนะก็คือปล่อยให้เขาไปเติบโตก่อน แล้ววันหลังเราจะได้มาตกกันใหม่นะฮะ ก็ สำหรับตอนนี้ ผม ก็ ต้องขอจากลาณเพียงเท่านี้นะฮะก็ ก่อนเราจะไปกันนะฮะก็ฝากนะเพื่อนๆฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพราะเรามีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ฝากถึงคลิปเก่าๆเราด้วยฮะที่ผลงานเก่าๆเราถ้าเกิด นาๆมีเวลาว่างๆก็ฝากไปดูกันหน่อยนะฮะ ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะอย่าลืมนะฮะฝากติดตามด้วยครับโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม โอเค ถือว่าหมานคลิปนี้ ครับผม สำหรับวันนี้ก็นี่ก็คือผลงานที่ได้ในวันนี้นะฮะ นี่ครับแต่เราคงไม่นับจำนวนนะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปทั้งหมดเลยนะก็คงไม่เอาเขาไว้นะฮะก็เดี๋ยวปล่อยไปทั้งหมดเลยเพราะว่าตัวมันเล็กจัดนะฮะ ก็เนี่ยฮะประมาณ20กว่าตัวน่าจะได้อยู่ โอเคครับ ปล่อยเลยครับ ครับก็สำหรับขยะนะฮะเอามาได้ ก็ต้องเอากลับได้นะ อันนี้ก็มันเป็นของผมด้วยแล้วก็มี อยู่ที่หมายด้วยนิดหน่อยแต่หมายนี้ถือว่าสะอาดนะ มีอยู่นิดๆหน่อยๆฮะแต่ก็อย่างที่บอกครับ เข้ามาได้ก็ต้องเอากลับได้นะฮะเพราะนั้นฝากด้วยครับเรื่องขยะ เก็บเบ็ดก่อนกลับครับ <laughs> ยังอุตส่าห์ได้นะ
อยู่บ้านมาไม่รู้น่ะ
แต่ก็ปล่อยนะ
อยู่ที่เป๊ะมาไม่รู้ดูเลย
โอ้